เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้ เราจะพามาซ่อม เครื่องปั่นกาแฟนะครับ เครื่องปั่นกาแฟ คือมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพอดีผมถอดออกแล้วจะใส่ให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับเครื่องปั่นกาแฟก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็นี่ครับคือเครื่องปั่นกาแฟนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวปั่นนะครับ ใครน่าจะเคยพบเห็นนะครับเครื่องปั่นกาแฟปั่นโปรตีนปั่น น้ำดื่มปั่นผลไม้อะไรประมาณใส่น้ำแข็งอะไรประมาณนั้นนะครับ ถอดออกเลยครับ เราจะ เชื่อม โอเค ประมาณนี้ตัวนี้เราก็ถอดออกว่าน้ำมันเขอะเลยครับ เปื้อนเราทำความสะอาดแต่ตัวนี้จะยังไม่เอาไปล้างนะครับ เราก็ใช้ วิธีล้างพวกนี้ห้ามใช้น้ำยาห้ามน้ำนะครับใช้น้ำยา ล้างแผ่นปริ้นของล้างคอมนะครับ ฉีดพ่นพ่นเสร็จแล้วก็ไปตากแดดนะครับ ส่วนมอเตอร์ เราก็ฉีดเข้าไปคร่าวๆนะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าปกติ DC โดนน้ำไม่ค่อยเสียนะครับ เราก็จะไปตากให้แห้งก็น่าจะใช้ได้นะครับหลังจากเราเชื่อมแบตเสร็จนะครับแบตมันขาดหลุดนะครับ ครับก่อนอื่นก็เราจะต้องใช้ยางสนนะครับเพื่อให้มันติดนะครับ จะเป็นสแตนเลสที่ดูพวกนี้มันจะไม่ค่อยติด นะครับแต้มยางสนเข้าไป ยางสนเสร็จแล้ว เราก็ ตะกั่วอาบน้ำยานะครับเนี่ยครับตะกั่วอาบน้ำยานะครับตะกั่วอาบน้ำยา จะดีกว่าตะกั่วซื่อๆนะครับ แล้วก็ เอาหัวแรงไป เนี่ยครับ ถ้ามันร้อนแล้วโอเคได้นะครับแล้วก็มาแตะตรงที่เราเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็ใช้ยางสนทาหน่อยนะครับ ใช้นี่แหละ ไม่มีไม้ ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้เนี่ยครับ นั้นก็ จิ้มตะกั่วแล้วก็ วางแช่เลยครับ ถ้าไม่แช่ไม่ติด ติดแล้วครับเห็นไหมติดแล้วแล้วก็ตัวนี้มาแต้มใส่นะครับ โอเคติดแล้วแค่นี้ สวัสดตะกั่วที่ติดออกหรือเอาผ้าเช็ดออกเลย เสร็จแล้วครับ นั้นเราจะเอา หลังจาก ปรับให้มันเย็นนิดหนึ่ง ปล่อยให้มันเย็นสักพักหนึ่งแล้วก็ ทำความสะอาดด้วยผ้าที่เป็นผ้าด้ายดิบพวกที่มันไม่ไหม้นะครับเช็ดออกเลย ครั้งต่อไปจะทำง่าย โอเคนะครับก็ปักเลยครับเดี๋ยวจะไปโดนแขนตัวเอง อ่ะอันนี้ก็ได้แล้วครับ ได้แล้ว ตัวดูดตะกั่วไม่ได้ใช้ ปิดฝาปิดฝา โอเค ของมัน ปึ๊บเรียงให้เป็นระเบียบก่อนปึ๊บ ใช่ไม่ใช่ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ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 เนี่ยครับนี่คืออะไรนะ เนี่ยนี่คืออะไรนะ มอเตอร์ เดี๋ยวเราเชื่อมได้แล้วครับ ทีนี้ ตอนนั้นเรากดแล้วมัน ขึ้นแดงแดงกับพริบก็คือแบตมันหมดแต่พอชาร์จได้ไม่เข้า เราจะกดดูอีกครั้งนะครับว่าเป็นยังไง เงียบ ลักษณะนี้เงียบก็คือน่าจะแบตหมด เราจะต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ เชื่อมไปแล้ว ทำให้ชาร์จก่อน นั่นก็คือ เอามอเตอร์ใส่เข้าไป ไหนใส่ให้ถูกทางนะไม่ถูกทางเป็นเรื่องนะครับงานเข้านะ มอเตอร์ใส่เข้าไป อันนี้ใส่มอเตอร์เข้าไปเรียบร้อย หมุนนะครับ มันหมุนโดยที่มาเราไม่เปิด โอเค เมื่อกี้แต่ไฟไม่ขึ้น แต่หมุนแล้ว ใช่ไหม นั่นให้ดูนะครับ ว่ามันหมุนแล้ว ยังไงเห็นไหมเห็นไหม ปึ๊บ ใช้ได้โอ้ซ่อมได้ครับซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็ประมาณ200-300โอ้โหเฮียปุ๊ใช้ได้ใช้ได้สมองดีย่องเจ้าของ โอเคนะครับ จากนั้นก็ โอ้โหได้เท่าไหร่เนี่ย5 นาทีเลย อ่ะโอเคก็ เราจะเอาตัวนี้ไปผึ่งแดดก่อนนะครับ เนี่ยครับ ไปผึ่งแดดให้มันแห้งเลยครับ เห็นไหมเห็นไหม ผึ่งแดดให้มันแห้งเลยนะครับ แดดให้มันแห้งแล้วก็มาชาร์จ นะครับแดดให้แห้งแล้วก็มาชาร์จก่อนชาร์จอีกครั้งก็น่าจะได้นะครับ นะครับผมเอาไปผึ่งแดดนะครับแดดกำลังจ้าๆนะครับ ไปดูดูดู นี่ครับ แดดเรียบร้อยนะครับ ให้ดูจ้าๆแล้วครับ ยังไงครับผึ่งแดดแล้ว สักประมาณ1 นาทีถึง5 นาทีก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ถ้ามีเวลาก็เป็นชั่วโมงยิ่งดีนะครับโอเคครับ มาที่ตั้งที่มั่นเราครับ ครับหลังจากถึงแดดเอาถึงเอ้าแดดหายอีกอย่าบอกว่าฝนจะตกนะเว้ย เมื่อนานด้วยผึ่งแดดเราก็จะเอาไปเอาฉายแบบชาร์จแบตเตอรี่เรานี่แหละครับเป็นชาร์จแบตเตอรี่ละครครับเสียบไฟไปเลยครับ เราจะเอามาชาร์จ นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ติดให้ข้าเจ้าก็จะเอา อันเดียว
อันเดียวมันดื่มไม่ได้นะ
มันดื่มไม่ได้เลยเหรอ
เอาไว้กรองไปเครื่องซักผ้าเอาไว้กรองทำความสะอาดเฉยๆ
เขา คือก็เขาคนแบบยังไงล่ะจะว่าไง
ยังไง
คือถ้าไปเยอะให้เขาเขาก็ไม่ได้ดูแล คือตัวนี้มันลักษณะกินน้ำบ่อนะพี่เอาน้ำบ่อมาต้มอ่ะ
มัน ก็
อันนี้มีอันนี้ให้เขา
ที่จริงเซตนี้มันก็ได้นะเซตนี้ไม่เสียไฟ
เขาไม่ดูแลอย่างเราดูแล
มันก็เหมือนกันหลักการเดียวกันแต่ว่าตัวนี้มันเขาเรียกว่ามาตรฐาน
เข้าใจ
สาธารณสุขเขาบอกอยู่
เข้าใจแต่ว่าไอ้คนที่เราจะซื้อไปให้เขาน่ะเขาไม่มาเปลี่ยนใช่อันนี้
ได้ มันก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี
ถ้า แต่ตัวนี้ไม่เสียไฟอย่างน้อยสุด6 เดือนก็น่าจะอยู่รอดนะ6 เดือนปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ก็คือปีหนึ่งได้
ใช่เพราะมันไม่ได้บอบบางเหมือนตัวนั้น
ไม่ อันนี้ของ ผมดูแลอยู่แล้วแต่ว่าไอ้
ใช่
ใช่
ที่เราจะซื้อขาวนะเขา
ก็ใช่หมายถึงว่าปีหนึ่งเราจะต้องไปดูเขา
เป็นภาระผม
มัน
เพราะว่า
อย่าไปห้ามใช้งั้นอย่าไปทำภาระให้ตัวเอง
มันเป็นตัวเดียวก็ต้องเสีย ตัวเดียว
แต่
มันก็ยังตัวเดียวไงมันไม่ใช่เป็น
ถ้าตัวเดียวมันจะตันเลย
เหรอ
มันจะแย่หมายถึงว่า
ไม่ได้เนาะ
มันไม่ได้เลยแหละ
จะแขวนแขวนแล้วจบมันก็ไม่จบ
ไม่ได้
มันไม่จบ
คือสงสารเขาเขาคือเขาเหมือนกับน้ำซื้อ
มันก็คือที่มันถูกที่สุดคือเซตนี้แหละเซต5ขั้นตอน
ใช่ไหม
ตัวเดียวมันกระบอกเดียวมันขายแพงนะมันเพราะมันแยกชิ้นมันขายแพง
เหรอ
พอใส่ 2ตัวมันพอๆกับตัวนี้แล้วทีนี้
กะว่าจะแบบ จะเอาแค่ตัวนี้ให้เขาไงแค่
ใช่
นี้ก็พอ
ก็ใช่อยู่แต่ว่ากระบอกที่เราจะซื้อเนี่ยมันเป็นขายแยก
อ๋อแยกนี่แพง
มันเป็นแยกชิ้นมันแพงอยู่แล้วเหมือนเราปอกน้ำตาลขายแหละ มันราคา เหมือนกับว่ามันไม่ได้มากับเครื่องมันมาต่างหาก แต่มันก็จะดีกว่าเรียกว่าหนากว่า แต่ถ้าแนะนำให้น้ำเซตนี้มันจะถูกพอๆกันกับตัวนี้2ตัว ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ถ้าใช้น้ำไม่เยอะนะปีหนึ่งรอด
ไม่ผมไม่ได้นั่นหรอกผมก็ต้องไปดูแลเขาเป็นภาระผม
ก็นั่นแหละก็เหมือนเราไปถวาย
ไม่ภาระเรา
เอาไปถวายให้วัด
ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องทำ
เคยโดนแล้วเอาไปถวายตามวัดสุดท้ายเราต้องไปดูแล
ต้องไปดูแลเขาอีก
เรียบร้อย
มันไม่จบทีเดียว
ไม่จบ
เราบริจาคให้ลูกเรากิน
แต่ถ้าเรา
เหมือนเราบริจาคอ่ะ
แต่ว่าเขาก็โทรหาเราอยู่ดีแต่ลูกเราจบ
เขาจะมาอีกอ่ะ
ถ้าเป็นญาติพี่น้องก็ไม่ต้องซีเรียสปีหนึ่งไปเช็คอีกครั้ง แต่ก็ทิ้งไส้ตัวนี้ไม่ให้เขา
ถ้าเซ็ตนี้ ถ้าเซ็ตนี้ 740ค่ะ
ตัวเดียว
ครับ
แต่ถ้าเพิ่มตัวเนี้ยจะเพิ่มอีก70 บาทแต่ว่า
อันนี้คือ
ตัว
ตัว
อะไรนะครับ
นี้ตัวดี
นี้เป็นของ
ตัวดี
ไต้หวันนี่ของจาง
อ๋อเอาดีไปเลยพี่อันนี้เอาตัวนี้ ทีนี้เอานี่อันหนึ่งครับเอานี้อันหนึ่ง
เซตนี้ก็จะเป็น ตัว
อ๋อชุดนี้มันประมาณ6 เดือน
ราคาส่งก็ไม่สูงหรอก เพราะว่าประมาณ 16,000 17,000 นี่แหละ ถ้าเราทำเองได้ก็ประมาณนี้
คือเขาไม่มีศักยภาพในการมาดูแลเอง
เหมือนน้ำประชารัฐแหละ หมู่บ้านไหนรู้แล้วเขาไม่ได้เงิน เขามีกรรมการดูแลเด็กไส้กรอก
ใช่ ใช่
เขาก็ยังทำได้ถึงทุกวันเนี้ย ได้เงินเราเรียนไปแลก บางหมู่บ้านเนี่ย
บางหมู่บ้านขี้เกียจ
ขายตู้ทิ้งแต่ละ 50
บางหมู่บ้านให้มาโยกล้างบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ผม ผู้ช่วยนะ
มันต้องดูแล
ผู้ช่วยและผู้ใหญ่บ้านและ อบต. บอกว่าไม่ใช่นี่หน้าที่ผม ตอนเลือกตั้งไม่ได้มาอย่างนี้นะ หมดเลย แล้วยังไม่พอ ที่โรงเรียน
มันเป็นโรคอะไรสักอย่าง
ไม่ ผอ. มาบ่นให้ฟัง ไปให้ภารโรงไปโยกล้าง มันบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ผม
ตอนที่ไม่ได้นี่ว่ายังหมา
เอาทุกอย่าง พูดไปสัพเพเหระไม่ว่ากันนะครับ เว้าพื้นกัน เว้าพื้นต่อหน้ามาแล้วเผาขน มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับประเทศไทย คือบางคนถ้าเขาไม่ขี้เกียจแล้วไม่อันนี้มันก็จะไม่มีปัญหา น้ำก็จะใช้ได้ เครื่องก็จะไม่จอด โอเค ได้แล้ว แดดจ้าแล้ว เราจะเอามาชาร์จนะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเอามาชาร์จเลย ก็การซ่อม การแก้ไข ดัดแปลง ไม่ใช่ดัดแปลง ดัดแปลงต้องมีมืออาชีพ มีความรู้นะครับ ถึงจะดัดแปลงได้นะครับ โอเค เราก็จะชาร์จนะครับ เราก็จะชาร์จ ก็น่าจะใช้ได้เนาะ เปิดนะครับ ชาร์จเลย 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 ตัวนี้ไม่ได้ใช้ เอา ถอดปลั๊กยัง ถอดละ ถอดละ ถ้าชาร์จไปร้อนจับน้ำมือไหม้เลยนะ ร้อนจับน้ำมือไหม้เลยนะ งั้นก็เปิดสวิตช์ สวิตช์ที่ชาร์จ เสียบไฟเข้าไปนะครับ ไฟขึ้นนะครับ เราจะชาร์จนะครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็จะชาร์จทิ้งไว้นะครับ ประมาณ คิดว่า ไม่รู้มันหมดเท่าไหร่ ชั่วโมงหนึ่งหรือเท่าไหร่นี่แหละ โอเค จะพักจนกว่ามันจะเต็มแล้วจะมาเปิดใหม่นะครับ ถ้าเต็มมันจะเป็นยังไง ถ้าเต็มมันก็คือแสงไฟนะครับ ไฟสองจุดเนี่ย ถ้าเต็มไฟมันจะดับนะครับ เหมือนกับชาร์จแบตไอชาร์จโทรศัพท์หรือชาร์จไอ้ power bank นะครับ ครับ ผ่านไปแล้ว 30 นาทีแล้วครับ ตอนนี้ก็ยาวๆไป ยาวไป แล้วก็ แต่ เวลาไม่รู้ว่ามันเต็มแล้วไฟมันจะกดเวลากดมันจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะปกติมันจะขึ้นสีฟ้า แต่ว่างานนี้ มัน แต่กรณีจะล้างไม่เกี่ยว ถ้าล้างฉีดล้างก็ฉีดล้างแล้วแต่ไฟสีเขียวเวลาเรากดลองถอดออกอยู่เมื่อกี้แล้วกดแล้วมันก็หมุนอยู่แต่ว่า ไฟสีฟ้าไม่ขึ้นหรือมันไม่ต้องสนใจถ้ามันหมุนแล้วก็แล้วไปอะไรประมาณนี้นะครับเนาะครับของมันเก่าแล้วนะ โอ้ผ่านไป1 ชั่วโมงยังเฉยอยู่น่าจะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงมั้งถึงจะเต็มนะโอเคก็ คงประมาณนี้แต่มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ก็ จะให้รอมันก็คงนานเกินไปนะครับนะ งั้นก็ใครก็อยากรู้ว่ามันถ้ามันเต็มจะเป็นไง เต็มมันก็จะไฟจะดับอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่ดับไม่เต็มแต่สมมุติว่าถ้าเรา แต่นี่ลองนะครับผมจะกดปุ่มนี้ครับกดปุ๊บเห็นไหมหมุนนะครับหมุนแล้วหมุนแล้ว มันก็ใช้ได้นะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ